บอกได้เลยว่าคันนี้จัดได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือออกรถศูนย์บาทค่ะ คือศูนย์บาทจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย สวัสดีค่ะ รถขายรถนะคะ จากรถบ้านคุณวิทยาค่ะ ถ้าสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวรถจะพามาชมรถสวยๆของเราอีกคันหนึ่งก็คือเจ้า Toyota Hilux Vigo Champ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสอง นะคะ เป็นเครื่อง สองพันห้า VN Turbo ด้วย เดี๋ยวเราจะพาไปชมว่ารถสวยแค่ไหน ออปชั่นจัดเต็มมากแค่ไหน พาไปชมกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับภายในคันนี้นะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะ ออกแบบมาเป็นสีก้านค่ะ สำหรับด้านคอนโซลนะคะ ออกแบบมาเป็นสี two-tone ค่ะ ก็คือมีสีครีมแล้วก็สีเทานะคะ คันนี้บอกได้เลยว่าแอร์เย็นฉ่ำมากค่ะ ช่องแอร์มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ช่องนะคะ วิทยุก็ใช้ได้ปกตินะคะ เสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้ค่ะ มี ช่องปรับแอร์ปรับด้านบนด้านล่างได้ด้วยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ เกียร์เป็นเกียร์ manual เนาะ หันมาที่ด้านเบาะบอกได้เลยว่าเบาะสีครีม เป็นเบาะผ้าที่แบบนุ่มมากค่ะ เบาะโทนสีครีม ตรงที่พักแขนนะคะ ก็จะมีกล่องเก็บของให้อีกนิดนึงนะคะ ไม่นิดนะคะ ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ค่ะ สำหรับภายในก็เป็นสีสว่าง เป็นโทนที่แบบว่ามองดูแล้วโอ่อ่าโอ่โถงดีมากเลยค่ะ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่ารถใหม่รถสวย รับประกันไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำไม่มีไฟไหม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และรถคันนี้นะคะ เราเปิดราคาถูกมากนะคะ เปิดที่ สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ ค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าที่ต้องการจัดไฟแนนซ์ลูกค้าที่มีเครดิตดีนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้จัดได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือออกรถศูนย์บาทค่ะ คือศูนย์บาทจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย และตอนนี้นะคะ รถบ้านคุณวิทยาเราขยายระยะเวลาการรับประกันนะคะ จากเดิม หก เดือนเป็น หนึ่ง ปีเต็มเลยค่ะ และ เรายัง เติมน้ำมันให้ลูกค้าทุกคันเต็มถังทุกคันเลยค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากได้เจ้า TOYOTA VIGO คันนี้นะคะ หรือว่าอยากได้รถมือสองที่รถสวยคุณภาพดีบริการเยี่ยมนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาหาเราได้ที่รถบ้านคุณวิทยานะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage ไลน์ แอดหรือว่าเบอร์ติดต่อด้านล่างนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาหาเราเลย เรายินดีให้คำแนะนำและยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกท่านค่ะ ขายรถไม่ขายฝัน แต่ก็ช่วยทุกคันและก็ดันทุกเคสนะคะ เราต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ